ได้อะไรกิน บ่ปากบ่เบาเลย
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยวู้ข้ามเข่า
จวดจวด ทำ อืมซีม
<laughs> บ่ได้เอาแทนบ่นี่ <laughs> กับแคบหมูกับข้อหมูย่าง ติบเขาใหญ่ ตำบักฮุงตำเองบักฮุงเฮาบ่อึด เรามีวัตถุดิบเอง บักฮุงบักกอกบักนาว แคบหมูเราก็ทำเองข้อหมูเขาก็ย่างเองพูนควันตวดอยู่พุ่น ยำแคบหมูโซ่ดูพ่อ อืม เสียงเนี่ย สะเทือนไปถึงตำบลเลยไปทั้งตำบลเลย เสียงแคบหมู อืมกรอบจนสะเทือนไปทั้งตำบลเลย <laughs> พ่อใหญ่ติ๊บเขาใหญ่คำเขากะใหญ่ <laughs> พี่เส้นแคบหมูเมียแน่ ให้เครดิตเมียแน่
ต้องต้องเอาไปลอง <laughs> บรรยายไม่ถูก <laughs> ว่ามันถามหาเบิดบ้านนี่แหละ <laughs>
แม่ค้าว่ามีเวลาเฮ็ดแม่ค้าเล่นโต ว่าแม่เล่นโตดอกพี่น้องหมู เฮ็ดหมูตัวหนึ่งมันก็ได้ ในหนังบ่หลาย เอาซอยเอาซอยใส่ลาบใส่หยังให้เพิ่นแน่ล่ะจ้ะ เหลือหนังบ่หลายเฮ็ดออกมาก็ได้เทื่อละโลครึ่งได้แคบหมูเทื่อละโลครึ่ง
ซื้อยี่สิบบาทกินสองขาบ
<laughs> เอากะสม
<laughs> ได้หลายคัก
สมนาคุณเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อเนื้อหมูสดนำเฮาเฮากะ สมนาคุณเพิ่นให้เพิ่นได้กินของแซ่บของถูก เฮาก็บ่ได้บวกค่าขนส่งขนหยังเนาะเฮาขายอยู่กับบ้าน เฮากะ ตอบแทนบุญคุณเพิ่นซื้อหมูสดนำเฮา ไปละพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า แล้วจะ ทำคลิปออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆจ้าฝากติดตามหน่อยนะคะ